ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเรื่องทั้งหมดมันมาไกลถึงจุดนี้ได้ยังไง ผมอาจจะยังอ่อนต่อโลก และตามใครไม่ค่อยทัน แต่ถ้าเป็นเรื่องว่ายน้ำแล้วล่ะก็ ไม่มีใครว่ายตามเพนกวินอย่างผมทันแน่นอนครับ
อ้าวอ้าวมาเร็วมาเร็ว ใครมาถึงก่อนนะเอาปลาตัวใหญ่นี้ไปเลย เร็ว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  เก่งมากจูเนียร์ เอาไป โอ้ ขอบคุณกันใหญ่เลยนะจูเนียร์ลิตเติ้ล ไปกันเถอะ คนมารอดูกันเต็มแล้ว มา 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 มา
นักเรียนสำรวมกันหน่อยนะคะ อย่าให้เสียชื่อโรงเรียนเราค่ะ นักเรียนคะอย่าปีนค่ะ นักเรียนไม่ใช่ลิงนะคะหรือนักเรียนอยากเป็น ตามเพื่อนไปเลยค่ะ
นับต่อไปนี้เชิญพบกับโชว์เพนกวินแสนน่ารักของเรา จูเนียร์แอนลิตเติ้ลเพนกวินฝาแฝดหน้าขาวพระแดง เย้ จูเนียร์กับลิตเติ้ลเป็นเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบลสามารถอยู่ในอากาศร้อนได้แม้กระทั่งทวีปแอฟริกาเอเชียก็อยู่ได้ ในแต่ละปีเขาจะขึ้นมาเพื่อหาคู่ผสมพันธุ์ของเขา
พวกมนุษย์เนี่ย
ตอนนี้
แค่เห็นสัตว์ทำอะไรน่ารักน่ารักหน่อย
เดี๋ยวเราจะมีคำศัพท์ ให้น้องๆดูว่าน้องสามารถแยกสีได้หรือไม่
ก็ชอบใจกันใหญ่เลย ทำไมคนนี้ถึงดูเครียดจัง ปกติใครเห็นเพนกวินอย่างผมก็ต้องอมยิ้มแล้วสิ นั่นไง โดนตกละ
เสียงปรบมือสิครับ
กลับมาอีกแล้ว วันนี้จะมาบ่นอะไรให้ฟังอีกเนี่ย
ไง เคยอยากจะออกจากที่นี่มั้งปะ
อยากสิ
อย่าออกมาเลย
ทำไมอ่ะ ทำไมถึงบอกว่าอย่าออกมา ข้างนอกไม่สนุกหรอ ก็เห็นคนอื่นๆเขาก็ดูสนุกจะตายนะ แล้วก็มีนู่นนี่นั่น เอ้า เดี๋ยวก่อนยังพูดไม่จบเลย
คำศัพท์พวกนั้นฉันก็รู้เหมือนกัน ทำไมไม่ได้ไปโชว์อย่างจูเนียร์กับลิตเติ้ลสักที
โม้แล้ว มีแต่ไอ้จูเนียร์นั่นแหละที่ฟังภาษาคนออก
ระวังนะ พวกสัตว์ที่หมกมุ่นเรื่องมนุษย์มากๆ วันดีคืนดีอาจจะหายไปโผล่ในกรงร้างนั่นก็ได้
กรงร้างที่เขาว่ากันว่าสัตว์ตัวไหนหลุดเข้าไปจะได้กลายเป็นคนน่ะนะ
เป็นคนเนี่ยนะ ไม่เอาอ่ะ น่ากลัว
น่ากลัว
ผมว่าเป็นคนน่าสนุกจะตาย
นี่มันก็แค่นิทานหลอกเด็กกรงร้างอะไรนั่น ไม่มีจริงหรอก
คงมีแต่ผมที่อธิษฐานให้นิทานนั้น เป็นเรื่องจริง นี่เรากลายเป็นคนจริงๆเหรอเนี่ย โห ขายาวด้วย ต้องรีบไปบอกลิตเติ้ล
ทุกคนข่าวลือเป็นจริง นี่จูเนียร์เองจำได้ไหมเพื่อนพวกนายไง
ลิตเติ้ลอะ ลิตเติ้ลหายไปไหน ลิตเติ้ลกลายเป็นคนแล้ว ไปไม่บอกสักคำ มันไม่ยอมพี่หรอกนะ ขั้วโลกเหนือรอก่อนนะ ออกไปจากกรงนี้ได้เมื่อไหร่ผมต้องไปถึงที่นั่นให้ได้
เฮ้ย เข้ามาได้ไงวะ มึงจะไปไหน
ไม่ว่ายังไงผมก็ไม่ยอมถูกจับไปอยู่ในกรงอีกแน่ เกือบไปละ
มองจนปลาพี่เขินหมดแล้วเนี่ย เอาสักตัวไหมน่ะ
เพนกวินชอบกินปลา
เอออ๋อเพนกวินชอบกินปลา
ผมเป็นเพนกวิน
อ้าวมาจ่ายเงินก่อน สิอะไรวะ
สวัสดีครับเพนกวินซักอบรีดยินดีให้บริการครับโปรโมชั่นเปิดร้านใหม่สำหรับ10ท่านแรกที่เข้ามาใช้บริการรับไปเลยตุ๊กตาเพนกวินน่ารักน่ารักแบบนี้หากใช้บริการครบ10ครั้งแถมคูปองซักฟรี1ครั้งโปรโมชั่นแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ
ลิตเติ้ล โอ้ยลิตเติ้ลมาอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ยโอ้โหไปไหนมาเนี่ยดีใจจังเลยได้เจอลิตเติ้ล เฮ้ยลิตเติ้ลเป็นยังไงบ้างดีใจจังเอ้ย
อะไรของมึงเนี่ย
อย่าเพิ่งตายนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำอะไรเนี่ยเอ้าเฮ้ยหยุด ปล่อย เฮ้ย เฮ้ยปล่อยหยุดเฮ้ย
อย่าตายนะ ไม่เป็นไรนะ
เอาร้องใหญ่เลยทีนี้ ตุ๊กตารู้จักไหมตุ๊กตา
ขอโทษครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย เฮ้ย
ผู้ชายคนนั้นนี่
เอ็งไม่ใช่เด็กที่นี่เอ็งจะเข้าไปข้างในไม่ได้
ขอร้องขอร้อง
ไม่ได้
นะพี่นะทำไมอ่ะ
เอ้า เอ็งไม่ใช่เด็กที่นี่ไง
ผมเป็นเด็กที่นี่จริง
ๆทำไมเอ็งดื้อจังวะไม่ได้คือไม่ได้
ๆนะพี่นะ
ประจำวันที่1 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 เลขที่ออก 0 9 0 9
โตเดียวเอ้ยกลับมานี่คืน ถึงพี่จะซื้อหวยผิดแต่พี่ก็ไม่ให้จับคนผิดนะเว้ย
โอ้ยพี่ผมเป็นเด็กที่นี่จริง
ๆอาใช่เป็นเด็กที่นี่จริงอ่ะ
ทำไม
สีประจำทางโรงเรียนสีอะไร
สีส้ม
รู้เยอะซะด้วย คำขวัญประจำโรงเรียน
รั้วสร้างสรรค์หมั่นเรียนรู้มุ่งสู่อิสระ
ไปเก่งซะแล้ว ถ้าเป็นเด็กที่นี่จริงอ่ะ พี่ ชื่ออะไร
หมอแจ็คไทยบ้าน
กูชื่อดุย
โอ้พี่ดุย ให้ผมเข้าไปเถอะนะ
ถึงพี่จะหล่อ แต่ใจพี่ไม่ได้หล่อเหมือนหน้าตานะเว้ยเขาไม่ได้
โอ้ยผมตอบพี่ไปหมดทุกข้อแล้วให้ผมเข้าไปเถอะ
เสียงดังอะไรกันอะวุ่นวายมากเลย
แกเด็กเนี่ยครู มันจะเข้าไปในโรงเรียนทั้งที่มันไม่ใช่เด็กที่นี่
แต่ฉันว่าฉันคุ้นหน้าเธอนะม.5/3 ใช่ไหม
ใช่เหรอ
ใช่เป็นยามมากี่ปีแล้วเนี่ยจำไม่ได้เหรอ ไปปิดวิทยุดิเปิดไว้ทำไมอะ ไปเบิกของใช้อื่นๆที่สหกรณ์ด้วย
ครับ
มันอยู่นี้ได้ไงอะ
อ้าว ครูยืนทำอะไรอ่ะ
เรานักเรียนจะต้องไม่ทำตน ให้เป็นที่เดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น
นักเรียนยืนนิ่งๆหน่อยค่ะ หน้าเสาธง ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมวันนี้ครูมีบุญมาฝาก หลังเลิกแถวให้หัวหน้าห้องทุกห้องไปรับซองผ้าป่าที่ห้องธุรการ ให้นักเรียนร่วมกันทำบุญมีมากให้มาก ถึงมีน้อยก็ควรจะให้มากเหมือนกันเข้าใจไหมคะ สำหรับกิจกรรมในช่วงบ่ายที่จะมีการแนะนำชมรม ครูหวังว่านักเรียนจะต้อนรับสมาชิกใหม่อย่างอบอุ่นนักเรียนยืนนิ่งๆหน่อยค่ะ แล้วก็ตั้งใจหาข้อมูลความรู้และประสบการณ์ให้สมดั่งคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า
ทำไมต้องยืนกลางแดดอ่ะยืนในร่มไม่ได้หรอ
แทบจะไม่ได้ยินอะไรเลยค่ะขออีกครั้งค่ะ
รั้วสร้างสรรค์มาเรียนรู้มุ่งสู่อิสระ
ครั้งสุดท้ายขอดังๆค่ะ
รั้วสร้างสรรค์ มาเรียนรู้ มุ่งสู่อิสระ
เลิกแถวได้ค่ะ
นักเรียนทุกคน อย่าลืมหาชมรมที่ตัวเองสนใจเข้าร่วมให้เร็วที่สุดนะคะ ไม่เช่นนั้นคะแนนจิตพิสัยของนักเรียนจะกลายเป็นศูนย์ทันที
อากาศร้อนขนาดนี้ต้องใส่เสื้ออีก มนุษย์อยู่กันไปได้ยังไงเนี่ย ไม่ไหวแล้ว โดดเลยดีกว่า
เอ้า อยู่นี่เองหาตั้งนาน ชื่ออะไรอ่ะ ทำไมมันอยู่ตรงนี้คนเดียว ถ้าอยู่เป็นเพื่อนไหม เดี๋ยว จะรีบไปไหนอ่ะ ตอบมาก่อนเดี๋ยวว่าชื่ออะไร รู้ไหมว่ากว่าเราจะหานายเจอเนี่ย เราต้องเจอกับอะไรบ้าง ต้องวิ่งหนีคนโดนคนด่าเจอเพนกวินปั๊มพลกับยามยืนกลางแดดอย่างไร้เหตุผล มันลำบากมากนะ ตกลงจะบอกได้ยังว่าชื่ออะไร เราจูเนียร์นะ นายชื่ออะไร ตอบมาก่อนเราถึงจะให้ไป
ซัน
เดี๋ยว ที่ใส่อยู่นี่คืออะไรหรอ
หูฟัง
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ฟังเพลง
ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
ก็ไม่ได้เปิดอะไร
อ๋อแล้วใส่ทำไมอ่ะ
จะได้ไม่มีใครมายุ่งวุ่นวาย
ไม่ได้ยินอะไรจริงๆด้วย ตกลงให้เราอยู่เป็นเพื่อนไหม
ไม่ต้องอ่ะ
เดี๋ยวจะไปไหนเนี่ยพอได้แล้วมั้ง นี่ก็เดินเก่งเนาะ รอด้วย จะรีบไปไหนเนี่ย
เดี๋ยว
มึงเป็นใครเนี่ย มึงโดดลงไปทำไม มึงไม่เห็นเหรอว่าเขาแข่งกันอยู่อ่ะ
หลบดิ ชื่ออะไรอะเราอะ
จูเนียร์ครับ
จูเนียร์ เรียนห้องไหนอะทำไมไม่เคยเห็นหน้า ว่ายเร็วขนาดนี้สนใจเข้าชมรมว่ายน้ำไหม ถ้าเข้ามาก็มีโอกาสได้ทุนนักกีฬานะ
ทุนนักกีฬาคืออะไรเหรอครับ
ก็ถ้าได้ทุนก็ได้เรียนฟรีไง
หมายถึงได้เรียนที่นี่ใช่ไหม แล้วผมต้องทำไงต่อครับ
ไปสมัครตรงนู้นนะปะ ไปเลยนั่นน่ะลงไปเขียนไปสมัครเลย
จูเนียร์นะเขาพันแดง ชื่อแปลกดีนะ กูชื่อน้ำนะ เป็นหัวหน้าชมรม มีอะไรถามกูได้เสมอเลย มึงเรียนว่ายน้ำที่ไหนมาก่อนเหรอ ว่ายน้ำไวสัตว์อะ
เราไม่ได้เรียนนะ เกิดมาแล้วก็ว่ายน้ำเร็วเลย
ไอ้น้ำซ้อมแทบตายยังว่ายไม่เร็วเท่ามึงเลย
หุบปากไปเลยเชื่อมอส ไอเนี่ยมอส เป็นเพื่อนที่ไม่ว่าจะฝึกว่ายน้ำให้ตายเท่าไหร่ก็ไม่มีวันจะว่ายเร็วเท่ากูสักที
เหี้ยอะไรเนี่ย
บ้านมันขายเครื่องใช้ไฟฟ้า มันเลยช็อตคนอื่นเก่ง มึงน่าจะเคยได้ยินนะ อนงที่อยู่ในห้างอะ นั่นน่ะชื่อแม่มัน
อ้าวไอ้เหี้ยนี่ ส่วนเนี่ยไอ้น้ำ พ่อเป็นเจ้าของอสังหาชื่อดัง มีที่ดินเป็นพันๆไร่ มีเขาเป็นสิบสิบลูก นาฬิกานี่ร้อยกว่าเรือน แต่เนี่ยยังไม่น่าภูมิใจเท่ากับการที่ลูกชายของเขาได้ทุนเรียนฟรี
ด่ากูปะเนี่ย
บ้า มึงอะคิดมาก แล้วมึงอะ มาจากไหน พ่อแม่มึงทำอะไร
น้องไม่ได้เจอพ่อแม่นานแล้วอะ แต่คิดว่าพ่อกับแม่เราคงอยู่ขั้วโลกเหนือมั้ง
เชี่ย เจ๋งสัตว์
คือยังไงนะ พ่อแม่ไปเที่ยวขั้วโลกเหนือ
เออ พ่อแม่มึงทำงานทำการเหรอวะ
พ่อแม่เราไม่ได้ทำงานนะ อยู่ขั้วโลกเหนือวันๆก็กินกินนอนนอน
เชี่ย พ่อแม่มึงแม่งเท่สัตว์ แล้วที่บ้านมึงทำธุรกิจอะไรวะ
พอได้แล้วพวกมึง ถามมันอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวกูจะพามึงไปดูชมรมใหม่ๆนะ มึงเป็นเด็กใหม่ ไม่น่ารู้อะไร ไปกับกูปะ
ไป
ตามมานะ
ทางนี้